คุณกำลังมองหาคอนโดมิเนียมที่ประสานความสงบเข้ากับความสะดวกสบายย่านรามคำแหงลำสาลีใช่ไหมครับ มาพบกับคอนโดคาล์มรามคำแหง สี่สิบ จากแสนสิริ โครงการใหม่บนถนนรามคำแหงซอย สี่สิบ หัวหมาก บางกะปิ กรุงเทพ ด้วยคอนเซ็ปต์ Hideaway Home ที่พักอาศัยให้คุณได้หลบหลีกความวุ่นวาย แล้วเติมพลังชีวิตในพื้นที่ที่ร่มรื่นและเป็นส่วนตัว ดีคอนโดคาล์มรามคำแหง สี่สิบ มีทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า ยูนิต สูง แปด ชั้น บนพื้นที่ราว สี่พันแปดร้อย ตารางเมตร ที่นี่คุณจะได้พบกับโซนล็อบบี้ที่เชื่อมกับสวนธรรมชาติ สระว่ายน้ำกลางธรรมชาติ ฟิตเนสพร้อมวิวสวน และ Co-Working Lounge ที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณ Work Relax Recharge ได้อย่างเต็มที่ ลักษณะยูนิตมีให้เลือกหลากหลาย ทั้งแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนอนบวกห้องอเนกประสงค์ และแบบ สอง ห้องนอน ขนาดเริ่มต้นราว ยี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตร สูงสุดประมาณ สี่สิบห้าจุดห้า ตารางเมตร ทำเลอยู่ใจกลางเมือง เดินทางสะดวกใกล้เส้น MRT สายสีส้มและสายสีเหลือง พร้อมเข้าออกได้ง่าย ใกล้ศูนย์การค้า เดอะมอลล์บางกะปิ โรงพยาบาลรามคำแหง และมหาวิทยาลัยชั้นนำ และสิ่งที่พิเศษยิ่งกว่า หากคุณกำลังมองหาช่องทางเป็นเจ้าของคอนโด แต่ไม่มั่นใจที่จะพึ่งสินเชื่อธนาคารเต็มรูปแบบ เพราะคุณสมบัติการกู้อาจจะยังไม่ครบถ้วน ตอนนี้คุณสามารถเลือกที่จะผ่อนตรงผ่านแพลตฟอร์ม JustMatch ซึ่งช่วยให้ผู้ที่เผชิญกับเงื่อนไขสินเชื่อได้ไม่ครบ มีทางเลือกใหม่ในการเริ่มต้นเป็นเจ้าของได้ง่าย และเข้าอยู่ได้ทันที และเมื่อคุณสนใจแล้ว ขั้นตอนก็แสนง่าย เพียงสแกน คิว อาร์ Code ในวิดีโอนี้ เพื่อลงทะเบียนและชมโครงการโดยตรงกับบริษัท หรือสแกนเพื่อเพิ่ม ไลน์ Contact หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ สอง หก ห้า ห้า แปด เพื่อรับคำปรึกษาและข้อมูลแบบเฉพาะสำหรับคุณ